ไปจองที่มันดีจริงไหม
ดีในมุมไหน
<laughs> เออจองที่มันได้ moment ดีๆนะอะไรเงี้ย
ในมุมของ moment เห็นชัดก็คงเรียกว่าดี อย่างที่บอกมันไม่ได้ดีในทุก perspective มันจะทำให้เราไม่ได้ทำอย่างอื่น เช่น เราไม่ได้กินข้าวและเราเหนื่อยเกินไปกับการที่เราจะต้องทำแบบนั้น เออ น้องออมกรณ์นภัส
อืม
ที่เขาเคยพูดกับแฟนคลับ
มาสร้างมาตรฐานใหม่ให้ด้อมเรากันไหมเราจะแบบไม่รีบมา ทุกคนจะได้ไม่ต้องรีบมา เขาให้รับบ่าย 3เรามากันสักแบบบ่าย 2อะไรอย่างงี้ไหมสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการติ่งคุณจะไม่ต้องรอนานอีกต่อไป
เราลองแบบไปตอนใกล้ๆเวลางานอะไรเงี้ย ทุกคนจะได้ไม่เหนื่อยแบบเท่าๆกัน
อืม
ไม่ต้องมีใครมาแบบมาตื่นเช้ามานั่งรอขนาดนั้น
อืม
คือนี่รู้สึกว่าแบบจริงๆอ่ะเราเห็นด้วยกับอะไรแบบนี้มากๆมากๆเลย
อืม
เพราะทุกคนจะไม่ได้ต้องเหนื่อยขนาดนั้นจริงๆ ถึงว่าเราเข้าใจในฐานะของแบรนด์และอีเวนต์อ่ะ คือเขาก็จะอยากให้เหมือนมีคนอ่ะไป engage กับอีเวนต์ของเขา เข้าร่วมให้มันดูแบบมีอะไรก่อนก่อนเวลาอะไรเงี้ย
อืม
เออ มันก่อน แต่มันไม่ต้องก่อนถึงขนาดแบบ
ห้างยังไม่เปิด
เออ ให้ไม่เปิดหรือแบบเอ้ยตอนใกล้ๆน้องจะไปให้มันแบบคือแล้วมันก็ดูน่าจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าการเรื่องไปเช้าจองที่เราเองเป็นคนไม่ค่อยเชียร์ให้ทำแบบนั้นเพราะว่ามันเหนื่อยเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่ดีในมุมอาจจะแค่
อืม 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 ใช่
moment แหละช่วงหนึ่งแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ดีกับตัวเองในระยะยาว
อืม